เฮ้ยสองนัดนั้นแม่ง
กระสุนเก่า
กระสุนเก่าส่องขึ้นฟ้าแม่งตูม แสดงกระสุนไม่เสียนี่หว่าเออแต่ทำไมจ่อยิงไอ้วัดกลางทำไมแม่งแชะ อ่ะอ่ะมึงอธิบายให้กูฟังหน่อยอ่ะงงไหม เออกูก็ยังงงกลับมาเฮ้ยอย่างนี้สงสัยมันไอ้ที่เขาบอกยิงไม่ออกเหนียวจริงเหนียวจริงนี่วัดกลางนะ
เป็นเป็นพิมพ์อะไรครับอาสิทธิ์ตอน
เป็นพิมพ์ซ่อนหา ตอนนั้นกูไม่รู้อยากจะซ่อนหาเป็นไง กูรู้แต่วัดกลางแล้วมีพระ ข้างล่างนั่งองค์นั่งองค์หนึ่งแล้วข้างบนตรงหัวเนี่ยมีเล็กๆอีกองค์หนึ่งกูมารู้ตอนหลังว่าไอ้อย่างนี้เขาเรียกซ่อนหา ตอนนั้นกูไม่รู้กูรู้แต่ว่าอย่างนี้เขาเรียกวัดกลาง
อืม พิมพ์ปางซ่อนหา
อ่านั่นคือซ่อนหา ที่กูยิงกับมือนะ นี่วัดกลาง
โอ้
แล้ว
คือ ก็คืออาสิทธิ์ยิงยิงสองนัด
ยิงทั้งหมดสามนัดวัดกลางสองนัดแรกนี่
สองนัด
ไม่ออก
ไม่ออก
นัดนัดที่สามออก
ถาก
แต่ถากเข้า
อืม
ถากองค์พระ คือถ้าโดนตรงองค์องค์ตรงๆนะพระไม่มีเหลือก็เป็นตะกั่ว ไม่หักก็เป็นรูก็กระเด็นแต่นี่มันโดนปีกอะโดนเฉียดเฉียวทั้งปีกออกไปอะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าพูดจริงๆนะกูยิงอะไม่น่าพลาดหรอกเพราะมันจ่อยิงอย่างเงี้ย แล้วกูเป็นคนที่ยิงปืนเป็น เพราะกูไปยิงที่กรมรักษาที่แดงกับพ่อกูทุกวันอาทิตย์อะ แล้วทำไมองค์อื่นกูยิงกระเด็นหมดอะ
ครับ
เออใช่ป่ะ
แล้ว พิมพ์ปางซ่อนหาเนี่ย ผมผมเคยเห็นก็คือเป็นเป็นพระอ่าเป็นเป็นพระอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างองค์หนึ่ง
อ่าข้างบนมีมีพระอีกองค์หนึ่ง
มีอีกองค์หนึ่งเออ
อ่า
พิมพ์นี้แหละ
พิมพ์พิมพ์นี้ก็คือเขาเขาเรียกปางซ่อนหาที่
อ่าเขาเรียกปางซ่อนปางปางซ่อนหา
ครับ
เออ
แล้วแล้วสิทธิ์พอรู้หรือเปล่าครับว่าพระวัดกลางเนี่ย
อ่า
ก็คือเป็น ผมผมเคยได้ยินว่าเป็นเป็นพระที่ไป ตอกใส่ผนัง ไม้อะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้จริงแต่ว่า ตอนตอนกูเด็กๆที่กูวิ่งเล่นอยู่วัดกลางกูก็ไม่เห็นแล้วนะแต่เขาบอกว่าอยู่ในไอ้โบสถ์โบสถ์เก่า แต่ฟังจากคนรุ่นเก่าแล้วเขาบอกมาอยู่ริมริมคลองอ่ะ
ริมคลอง
เออริมคลองแต่ปัจจุบันนี้ไม่เห็นซากแล้ว เพราะมันรื้อล่มสลายพังไปหมดแล้ว
ริมคลองที่เขาปล่อยปลากัน
อ่าที่เขาปล่อยปลาแถบนู้นเนี่ยเขาบอกอยู่ริมคลองนะแต่กูกูวิ่งเล่นอยู่วัดกลางอ่ะหก หกขวบเจ็ดขวบอ่ะกูยังเป็นเป็นนั่งขี้อยู่ริมคลองมันก็มันก็คิดดู ว่าปวดท้องขี้พ่อแม่ก็ไม่มาสนใจมึงหรอกกูก็ถอนเกงเอาตูดหันหันตูดออกไปที่คลองกูก็นั่งขี้มันนั่นแหละ เออแต่แต่กูเด็กกูก็ไม่เห็นแล้วนะ
อืม อ๋อก็คือรื้อรื้อก่อนที่อ่าอาสิจะเกิดอีก
กูกูก็ไม่เห็นแล้ว เอ้ยกูกูกูเด็กๆกูก็ไม่เห็นแล้วแต่ฟังรุ่นเก่าอ่ะเขาพูดเขาบอกเมื่อก่อนเนี่ย โบสถ์ที่ กูวัดกลางที่อยู่เนี่ยอยู่อยู่ริมคลอง
ครับ
แต่นี่พอมันล่มสลายมันผุพังยังไงไม่รู้ก็มาสร้างอันใหม่ร่นเข้ามาข้างในละ แต่ดั้งเดิมมาอยู่ทางทางริมริมคลอง
อ๋อ อืมก็ก็คือโซนตลาดด้านในอะครับ
โซนตลาดด้านในอาจจะมีลื้อแล้วก็มาสร้างเป็นตึกแถวสร้างเป็นตลาดอันนั้นอีกเรื่องนึงกูไม่รู้นะนะ
อืมอืมอืม
อันนี้กูไม่เห็นแล้วกูไม่ทัน แต่ว่าได้ยินรุ่นเก่าๆรุ่นพ่อเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้
อืม อ๋อครับ คือสมัยก่อนนี่ ประมาณว่า เอ่อถนนน่าจะยังไม่ได้ตัดผ่านใช่ไหมครับถนนเทิดไทยอ่ะ
ถนนแรกมีตอนกูเด็กๆกูจำความได้มีแล้ว
มีแล้วใช่ไหม
มีแล้วเพราะ แม่กูเนี่ยจะหาบสองข้างเนี่ยที่ปลาสดทำจากบ้านเนี่ยแล้วไปขายวัดกลางเนี่ยแล้วแม่กูจะจูงมือกูข้างหนึ่งแล้วก็เดินข้ามถนนไปวัดกลางเพราะบ้านกูอยู่ในซอยวัดกันตะ สมัยนู้นไม่มีรถเข็น หาบอย่างเดียวแล้วแล้วกูก็เด็กๆก็ก็จูงกูเนี่ยมือนึงมือนึงก็จูงข้างนึงหาบข้างแล้วก็เดินข้ามไปวัดกลางพอเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ก็ขายของเปิดร้านเขาก็ไม่สนใจกูละกูจะไปเล่นที่ไหนก็เรื่องของมึงละเขาไม่มีเวลามาดูแล
อ๋อหาบ อืม
กูก็วิ่งเล่นอยู่ตรงวัดกลางอะ จนแปดขวบกูโตกูก็เข้าไปเรียนโรงเรียนโรงเรียนกศ
ครับ
เนี่ย
วัดกลาง
เออแต่กูไม่รู้นะไม่รู้ว่าไอ้วิหารโบสถ์
กูวัดกลาง
ไม่เห็นกับตาแต่รู้ว่าอยู่ริมคลอง
อืม กูวัดกลาง คือคือก่อนก่อนที่อาสิทธิ์จะไปยิง เอาเอาพระไปยิงก็มีก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับพวกพระวัดกลางอยู่แล้วหรือเปล่า
มีรุ่นรุ่นพ่อกูก็ได้ยิน ได้ยินก็ฟันไอ้ไอ้ไอ้ที่กูบอกว่ามีดตัดมาอะ
นี่ตันมา
แม่งฟันไม่เข้า แล้วก็มีไอ้ไอ้ที่ทะเลาะกันที่สมัยก่อนก็พวกทหารเรือ มีเรื่องมีอะไรกันที่ที่ผู้ใหญ่เล่านะผมเห็นกับตานะอันนี้อันนี้ยกเว้นนะ
ครับ
เขาบอก อาวุธของทหารเรือสมัยก่อนจะเป็นมีดโกน
มีดโกน
มีดโกนหนวดที่พับไปเห็นไหม
ร้านตัดผมอย่างเงี้ย
ร้านตัดผมประมาณนี้เพราะถ้าพกมีดพกอะไรแล้วมันไม่มีปอกหายากไอ้มีดโกนนี่มันพับ
อืม
แล้วเวลามีเรื่องก็สลัด
โอ้ยคมกริบเลย
อ่าสลัดมีดโกนแล้วก็ เฉือนฟันทะเลาะกัน
มีดโกนโบราณ
อ่ามีดโกนโบราณเคยได้ยินนะเคยได้ยินว่าทะเลาะกันแล้วก็โดนฟันด้วยโดนฟันด้วยไอ้ไอ้มีดโกนเนี่ย
โอ้
ฟันไม่เข้า กูวัดกลาง
โห
เออแต่อันนั้นคือเขาว่านะ
เออ
เขาว่าแต่กูไม่ได้มาสนใจหรอกแต่นี่พอดีมึงถามมาเขาว่า
ครับ
คือเขาว่า แต่ที่ไม่มีเขาว่าเลยล้วนๆเลยเนื้อเนื้อเลยคือครูเนี่ยลองยิง
<laughs>
กูชอบอย่างนี้ไอ้เขาว่าเนี่ย คือกูฟังมาอย่างนั้นน่ะ เขาว่าก็ที่เขาว่าเขาว่ากูก็ยิงกระจุยมา
ครับ
แต่ว่าไม่ดีนะเดี๋ยวพวกมึงฟังอย่ามาเอาอย่างกูนะตอนนั้นกูเด็กไงสิบสี่สิบห้าแม่งไม่ดีแม่งบาปมาตอนหลังพอแก่ตัวแล้วแม่ง พาไปยิง
ครับ
บาปที่หายเลย
ครับ
อืม
แล้ว อาสิทธิ์พอจะพอจะมีข้อมูลเกี่ยวกับ เอ่อว่าพระกู่วัดกลางเนี่ยอายุประมาณในยุคไหนอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
โอ้ยวัดกลางเนี่ยก็ต้องมีสามร้อย สมัยรัชกาลที่สามที่สี่มั้ง
ประมาณ
ประประมาณ
ต้องมีต้องมีสองร้อยอัพ
กูว่านะ ยุคสมเด็จโตอ่ะ ยุคสมเด็จโตน่ะ วัดกลางเนี่ยยุคสมเด็จโตอ่ะ
อืม
ยุคสมเด็จโตเลยอ่ะ
ก็เป็น เป็นพระที่ อาอาสิทธิ์บอกว่าก็คือติดติดผนัง
ตีผนังแล้วตะปูตอกทีไม่ให้ร่วง
แล้วแล้วพิธีปลุกเสกอะครับ
ปลุกเสกก็ปลุกเสกนี่กูไม่รู้แต่รู้ว่า เป็นร้อยปีนะ พระที่ไปสวดมนต์ในโบสถ์ มึงคิดดูในร้อยเป็นร้อยปีในสวดมนต์กี่ครั้ง พระไปทำวัดเช้าวัดเย็นนะ
ก็คือ ก็คือพระก็
อยู่ในนั้นน่ะสวดมนต์
สวดมนต์ทุกวัน
พุทธคุณธรรมคุณก็วนอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
แล้วสมัยก่อนจะมาทำพระนะถ้าไม่มีฝีมือไม่มีขมังเวทแม่อะไรนะทำพระไม่ได้ พระนี่เป็นของสูง ต้องมีวิทยาคมต้องรู้ถึงจะทำได้จุตสีตสาทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้
ครับ
แต่ก็กูก็ไม่รู้นะว่าใครสร้างอะไรแล้วกูก็ไม่เคยได้ยินว่าหลวงพ่อนู่นหลวงพ่อนี้รู้แต่กูรู้อย่างเดียววัดกลางเนี่ยคือกูยิงไม่ออก
อ่า
เออรู้อย่างเดียวปัจจุบันเนี่ยที่ยิงไม่ออก
เดี๋ยวผมจะไปหาเช่าเก็บละ
เอ้ยวัดนี่เดี๋ยวที่กูจะบอกให้นะ
<laughs>
อ่ะวัดกลางเนี่ยนะ เนื้อตะกั่ว คงกระพัน
อืม
ปิดทอง
อืม
นะ ทีนี้คงกระพันเนี่ยฝั่งตลาดภูเราเนี่ย ที่ขึ้นชื่อลือชาก็จะมีวัดหนัง
อ่าวัดหนัง
อ่าวัดหนังนะหัวข่าวพวกเนี้ย
เออ
อ่ามึงฟังให้ดีนะ
ครับ
วัดหนังนี่ยุครัชกาลที่ห้า ตะกั่วตะกั่วเหมือนกับวัดกลาง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
คงกระพันหนังเหนียว พอๆกัน
อืม
วัดกลาง เก่ากว่า วัดกลางยุครัชกาลที่สาม
อืม
หลวงปู่เอี่ยมเรา รัชกาลที่ห้าอ่ะมึงฟังให้ดีนะ มึงอยากได้พระคงกระพันนะ เนื้อตะกั่ววัดหนังนะ มึงต้องจ่าย เป็นแสนเนื้อตะกั่ว
ใช่ตอนนี้
อ่ะเอาไม่สวยนะเจ็ดเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นสวยนะสองแสนอัพ
ค่านิค่านิยมประมาณ อ่า ครับ
กับวัดกลางเท่าไหร่รู้ไหมแปดร้อยพันห้า อ่ะซ่อนหาแพงนะ ซ่อนหาเอาประเภทคนนิยมนะมันโคตรแพงเลยนะก็หลักพัน
อืม
หลักพันกับหลักแสนเนี่ยคงกระพันเนี่ย มึงจะแฝงอันไหนอ่ะกูถามมึงที เออ
มันต้องถ้าแบบถ้าคนมีมีมีตังค์
อ่าถ้ามึงมีตังค์มึงก็ไปแฝงวัดหนัง แต่ถ้าพวก power อ่อนแรงอ่อน
อ่าอย่างอย่างอย่างผมเนี่ยผม
อ่ารุ่นรุ่นหลังเพื่อไม่วัดกลางเนี่ย
อ่าผม
ไม่ต่างกันพุทธคุณ แล้วก็เหนือชั้นอีกอันหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ
ใช่ ครับ
มีปิดทอง
ปิดทอง
อ่ามีปิดทองล่องชาติใส่ลงรัก ปิดทองล่องชาติลงรักเนี่ยนะไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะ ขั้นตอนเยอะ มึงต้องทารักทีละองค์ทีละองค์ แล้วก็ เหลวเกินไปก็ปิดไม่ได้แห้งก็ปิดไม่สนิท
ต้องพอดีพอดี
ต้องพอดีพอดีแล้วต้องมาปิดทีละองค์ทีละองค์ทีละองค์แล้วมึงว่าง่ายไหม เออแล้วปิดไม่ให้เสร็จนะก็ต้องไปเอาข้างไปทาหลังแล้วมาแปะตะปูต่อ
อ๋อ
เพราะว่า เขาว่าที่เห็นนะเพดานแล้วก็ลงบนผนัง พระชุดนี้ไม่ไม่อยู่ต่ำกว่าหัวคน มึงนึกออกไหมปกติพระบรรจุกูก็ใส่ดินใส่อะไร
อืม
ใช่ไหมก็เลี่ยพื้นแต่วัดกลางไม่ใช่นะวัดกลางนี่เป็นของสูง ตามเพดานโบสถ์ตอกตามผนังโบสถ์เพื่อไม่ให้พระเนี่ยต่ำ
ก็คือ รอยตะปูน่ะ
อ่า อ่ารอยตะปูเนี่ยยึด
อืม
ยึดกับไอ้แผงแผงไม้
โอ้
ใช่ไหมของสูงวัดกลางนี่น่าใช้คงกระพัน
น่าใช้
แล้วเป็นพระที่ถูกถูก
ในในท้องตลาดผมยังเห็นอยู่ยังยังมีอยู่อะ
มีไอ้ ไอ้ไอ้พิมพ์ย่อยๆที่ไม่แพงถ้าจะแฝงพูดอย่างจริงๆนะไม่เกี่ยงนะแฝงได้ทุกพิมพ์เลย
ได้ทุกพิมพ์
ก็มันพิธีเดียวกัน ทำพร้อมกันอยู่ในโบสถ์ที่เดียวกันตอกตะปูพร้อมกัน อะไรมันก็ต่างกันตรงไหนแต่นี่ค่านิยมก็คือว่ารุ่นพ่อกูเนี่ยเขานิยม ไอ้อย่างเงี้ยที่มีสององค์อยู่บนหัวสมัยก่อนเขาเรียกซ่อนปิดตาซ่อนหาเนี่ยเขาเรียกพิมพ์ซ่อนหาเนี่ยไม่ได้ปิดตาเขาเรียกพิมพ์ซ่อนหาเนี่ย มันก็ หายาก
แต่แต่ปางซ่อนหาผมก็มีเห็นเห็นอยู่พวกทางวัดอนงก็มีนะ
ทางวัดอนง อ่าถ้ามึงสืบประวัติจริงๆนะ วัดอนงเนี่ย สร้างเนี่ยนะหลังวัดกลาง
อุ้ย
หลังวัดกลางแน่นอนเพราะเพราะวัดอนงเนี่ยมันจะยุครัชกาลที่ห้า
ว่า
ประมาณยุคหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยวัดหนัง แต่นี่วัดกลางนี่ก่อน เพราะฉะนั้นไปปังซ่อนหานี่ถ้าว่าจริงๆนะ เป็นองค์ต้นต้นแบบของวงวงการพระเครื่องก็ว่าได้
เป็น
ต้นแบบกูกูเชื่ออย่างนั้นนะใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะนี่ส่วนตัวนะ อ่ะมึงดูไอ้พวกสมัยกรุงศรีอยุธยามึงเคยเจอมาสอดปังซ่อนหาพระตะกั่วแผงพระเนื้อชินเนี่ยมีไหม
ไม่มี
อ่ะก็ไม่เคยเห็น ถูกไหมมันไม่เคยปรากฏเลย ยุครัตนโกสินทร์ที่เก่าแก่ที่สุดนะปางซ่อนหาวัดกลางเนี่ยกูถือว่าเป็นเป็นเบอร์หนึ่ง หลวงปู่ทับวัดทองก็หลัง หลังจากมันยุครัชกาลที่ห้า
อืม อืม
นี่รัชกาลที่สาม รัชกาลที่สามที่สี่ก็อยู่ในช่วงสมเด็จโตอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็วัดกลางนี่อันดับหนึ่งถ้าพูดถึงความเก่านะเป็นต้นแบบนะที่ความเชื่อส่วนตัวกูนะใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ วัดกลางเนี่ยเป็นต้นแบบ แล้วก็รองลงมาทีนี้ก็จะเริ่มมีแล้ว วัดอนงก็จะเริ่มมีเท แล้วก็ตอนหลังก็จะมีหลังๆล่าสุดก็คือวัดโพแล้วป่ะ ที่ที่เป็นเนื้อตะกั่ว
ใช่ ใช่
อ่าที่เนื้อตะกั่วเนี่ยที่ก็เป็นพิมพ์ซ่อนหา
ก็คือพิมพ์พิมพ์เนี้ย มันน่าจะอยู่ในยุคนะ รัตนโกสินทร์
แล้วถ้าก็ถึง
ตอนตอนต้น
ตอนต้นตอนต้น
ครับ
ถ้าตอนต้นแล้วก็วัดกลางเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งที่เก่าแก่ที่สุด
แล้วแล้วอาสิทธิ์มีข้อมูลเกี่ยวกับ ว่าปางนี้มันคือปางอะไรหรือเปล่า
ปางนี้เนี่ยนะบางคนก็ไม่รู้ว่าทำไมมีพระสององค์
อืม
ปางนี้นะถ้าว่ากันตามจริงนะเขาเรียกว่าปาง ทรมาน ท้าวปากาพรหม
อืม
ทำไมคำว่าทรมานท้าวปากาพรหมก็เอากันตามประวัติเลยนะองค์ข้างล่างเนี่ย เห็นไหมจะนั่งพนมมือทีแรกกูไม่รู้เอ๊ะทำไมพระนั่งพนมมือ
อืม
นั่นก็คือท้าวปากาพรหม
อ่าไม่ใช่พระพุทธ
ไม่ใช่พระพุทธตอนนั้นกูไม่รู้นะองค์ข้างล่างใหญ่นี่พระพุทธพระพุทธคือองค์ที่อยู่บนเศียร อยู่บนหัวนั่นคือพระพุทธ องค์ล่างๆใหญ่ๆที่
องค์เล็กๆนะพระพุทธ
พิมพ์ เออองค์เล็กที่อยู่บนหัวนะพระพุทธ ที่มึงเห็นอย่างเงี้ยไม่ให้นั่นคือท้าวปากาพรหม เขาสร้างเพราะมันมีอยู่ตอนหนึ่งเนี่ยในบทพาหุงมหามกา ที่สวดมาพาหุงสหสนินโตเจมินโตอันเนี้ยมันมาจากไอ้บทนี้
เออเออ ครับ
ปางทรมานท้าวปากาพรหม ปางนี้เนี่ยนะมันให้มีอานิสงส์ที่โบราณเขาพูดเนี่ยนะเป็นปาง เหนือพระชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ท้าวปากาพรหมเนี่ยนะถ้าจะว่ากันตามประวัตินะ เป็นผู้ที่ มีฤทธิ์เดชสูงฤทธิ์เดชมาก ทั่วทุกจักรวาลเนี่ยไม่มีจุดไหนที่จะบดบังท้าวปากาพรหมได้รู้หมด วันหนึ่งก็แบบ อวดกล้าเก่งนะตัวสำคัญว่าตัวนี้เก่งมีฤทธิ์ ว่าอ๋อสมณโคดมคนนับถือเยอะคนศรัทธาเยอะจะจริงหรือเปล่า
ครับ
มีการเกิดท้าทาย ว่าถ้าพระพุทธเจ้านี่เก่งจริงสามารถตรัสรู้แล้วอย่างงู้นอย่างนี้
อืม
รู้ไหมจักรวาลนี่อยู่ตรงไหนอะไรก็เลยบอกแล้วจะให้ทำยังไงแล้วก็ปาคมก็เลยบอก เดี๋ยว เรามาเล่นลักษณะว่าใครจะมีฌานวิเศษแก่กล้ากว่ากัน
อ๋อประประลองกัน
อาประลองกันในทั่วทั่วทั่วพระพุทธเจ้าก็เลยอ๋อท้าวปากาผมนี่ทิฏฐิมานะนี่แรงกล้า
อืม
สำคัญตนว่ามีฤทธิ์เที่ยวได้ไปท้าคนนี้เที่ยวได้ ใช่ไหมประลองฤทธิ์กัน ก็บอกว่าทั่วจักรวาลเนี่ย ต่างคนต่าง หาที่แอบที่หลบซ่อนใครหาเจอคนนั้นชนะถ้าใครหา หาไม่เจอคนนั้นก็คือผู้แพ้
อืม
ก็เลยให้ท้าวปากาพรหมเนี่ยซ่อนไป ท้าวปากาพรหมก็ ทั่วจักรวาลไม่มี ที่ไหน ไป ไปไม่ได้
อืม
ก็ซ่อนซ่อนตัว ในขณะที่ซ่อนตัวเนี่ย พระพุทธเจ้าสามารถหาเจอ
หาเจอได้หมด
หาหาหาเจอเท้าเท้าปากาพรหมเนี่ยซ่อนตัว อยู่ที่ตรงไหนตรงไหนเนี่ยพระพุทธเจ้าหาเจอ แต่คราวมาถึงพาพระพุทธเจ้ามั่ง
ครับ
ซ่อน เท้าปากาพรหมหาไม่เจอ หาทั่วจักรวาลก็หาไม่เจอ
อืม
ทั่วไปหมดก็เอ๊ะทำไมพระพุทธเจ้าหายไปไหน ก็ยอม ก็เปล่งวาจาว่ายอมแล้วพระเจ้าข้า
อืม
พระพุทธเจ้าก็ปรากฏตัวแล้วท่านไปซ่อนอยู่ตรงไหน
อืม
พระพุทธเจ้าซ่อนอยู่ตรงหัว หัวของท้าวปากาพรหม
อ๋อ พิมพ์
อ่าพิมพ์อันนี้ก็คืออยู่ตรงนี้อยู่บนหัวแล้วหาไม่เจอแล้วก็บอกนี่ไงอวดเก่งว่ามีฤทธิ์
เออ
เห็นด้วยทั่วทุกจักรวาล
อืม
ฤทธิ์ของท่านน่ะแต่
แต่ซ่อนไว้ตรงหัว
ซ่อนไปที่หัวอยู่บนหัวท่านน่ะท่านยังหาไม่เจอเลย
อ๋อ
ชัยชนะเหนือท้าวปากาพรหมอันนี้ก็คือเขาว่าอานิสงส์นะ ชนะหมู่มาร
นะหมู่มาร
อ่าชนะหมู่มาร มีชัยชนะเหนือพรหมมึงก็ไปไปแปลในคาถาพาหุงมหามกาเนี่ยก็จะบอกเลย มีชัยชนะเหนือพรหม ลดมานะทิฏฐิของท้าวปกาพรหมซึ่งว่าเป็นเลือดทางฤทธิ์ นี่คือ ซ่อนหานะ
คือท้าวพระกาพรหมเนี่ยมีฤทธิ์เยอะแล้ว
มีฤทธิ์เยอะแต่ต้องมาพ่ายแพ้พระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าไปซ่อนที่หัวหาไม่เจอ
แต่ ก็เลยไปก็คือปางซ่อนหา
คน คนโบราณเขาเอาตรงเนี้ยเอาอานิสงส์ตรงเนี้ยมีชัยชนะเหนือพรหม
อืม
แล้วมารุ่นหลังเนี่ย ที่แพงๆตอนนี้ที่ไหนรู้อ่ะ
ครับ
หลวงปู่ดู
กูดูวัดสแก
ปู่ดูวัดสแกเองเห็นว่า
อ่า
พระพุทธเหนือพรหมอ่ะข้างล่างเป็น
อ๋อนั่นก็คือพิมพ์ปางซ่อนหาเหมือนกัน
อ่าเป็นอ่าเป็นปางซ่อนหาเหมือนกันมีพระพุทธอยู่บน
ครับ
สิพรหมเนี่ยแล้วก็ พรหมนั่งสีหน้าแล้วก็
อืมอืมอืม
ก็คือเอาปางนี้แหละ
โอ้โห
แต่ก็ยังเป็นรุ่นหลังวัดกลางใช่ไหม
มาถูกคนเลยผม
เออวัดกลางนี่ original
ถามถามได้ถูกคนเลย โอ้โหไว้
วัด วัดกลางนี่ original
แต่เก็บถ้าผมจะไปเดินเช่านี่เก็บพิมพ์ไหนก็ได้ใช่ไหม
เอ้ยเหมือนกันเชื่อกูก็มาปลูกเสกพร้อมกันแต่ถ้าว่าคนเยอะจะเล่นคนคนมีกระตังอะว่างั้นนะมี power เขาก็จะเก็บซ่อนหา
อืม
เพราะมันหายาก
ใช่ต้นหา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 ค่อนข้างยาก
มันหายากเพราะซ่อนหาที่มันแพงหายากตั้งแต่สมัยที่กูยัง อายุไม่เยอะก็ซ่อนหาซ่อนหาวัดกลางซ่อนหาซ่อนหาแต่เอาจริงๆนะก็ทุกพิมพ์มาใช้ได้หมดอะ
อ๋อครับ
พิธีเดียวกัน
นี่นี่คือพระตลาดพลูที่
เนี่ยตลาดพลูถ้าเรื่องเหนียว
ที่ ไว้ใจได้เลย
ถ้าเรื่องยิงมหาอุดเนี่ยเนี่ยกูเป็นคนยิงกับมือที่วิรัตพูดนะไม่ผิดหรอก
ครับ
เพราะก็ครูเคยคุยเล่าให้วิรัตฟังเมื่อสมัยก่อนนู้นที่ยังเปิดแผงพระอยู่ตรงไอ้ไอ้ตลาดทางเข้าตลาดท่าพระจันทร์เนี่ย
ก็คือนั่นก็คือเรื่องราวของอาสิทธิ์เอง
อันนี้เรื่องจริง เรื่องจริงที่วิรัตมาบอกว่าเพื่อนรุ่นพี่ยิงไม่ออกอะไรใช่ไหมนะกูน่ะเป็นคนยิงอันนี้เรื่องจริง
ครับ
อันนี้จริง